เราก็คนให้เข้ากันนะคะ
I sound really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. Sound really fine. 너와 함께 했었던
สวัสดีค่ะ ติ๋งจากช่อง Tingnee Channel นะคะ ติ๋งฝากกดlike กดแชร์ กดติดตามช่องติ๋งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ คลิปนี้ติ๋งมาแชร์สูตรดีๆของการรักษาฝ้ากระแล้วก็จุดด่างดำให้จางลงนะคะ ง่ายๆด้วยผลไม้นะคะ หาง่ายแล้วก็ราคาถูกด้วยค่ะ ก็จะมีน้ำมะนาวแล้วก็น้ำสับปะรดนะคะ สูตรนี้ก็จะมีน้ำผึ้งด้วยค่ะ น้ำมะนาวแล้วก็น้ำสับปะรดนะคะ มีกรด AHA หรือว่ากรดผลไม้นะคะ ที่ช่วยลดจุดด่างดำรอยฝ้ากระจางลง ปรับสีผิวให้ใส แล้วก็ยังช่วยผลัดเซลล์ผิวด้วยค่ะ เราก็จะใช้น้ำมะนาวแล้วก็น้ำสับปะรดอย่างละครึ่งช้อนชานะคะ น้ำสับปะรดค่ะ เดี๋ยวเราใช้ครึ่งช้อนชาพอค่ะ เราจะใช้ทาเฉพาะจุดที่เป็นรอยฝ้ากระแล้วก็จุดด่างดำนะคะ เราจะทำไม่เยอะค่ะ น้ำมะนาวก็จะประมาณครึ่งช้อนชาเหมือนกันค่ะ แล้วก็น้ำผึ้งนะคะ ครึ่งช้อนชาเหมือนกันค่ะ แล้วเราก็คนให้เข้ากันนะคะ แล้วนำมาทาตรงที่เราเป็นฝ้ากระแล้วก็จุดด่างดำนะคะ ทาทิ้งไว้ประมาณ 15-20 นาทีแล้วค่อยล้างออกค่ะ สูตรนี้สามารถทำได้ 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์นะคะ สูตรนี้นะคะ ถ้าใครมีเวลาทำเป็นประจำแล้วก็สม่ำเสมอนะคะ จะช่วยทำให้รอยฝ้ากระแล้วก็จุดด่างดำจะค่อยๆจางลงค่ะ ผิวหน้าของเราก็จะขาวสว่างใสขึ้นเลยนะคะ เพราะว่ามีกรดของ AHA กรดผลไม้ของน้ำมะนาวแล้วก็น้ำสับปะรดนะคะ ที่ช่วยทำให้หน้าของเราขาวสว่างใสขึ้นค่ะ ถ้าใครแพ้กรดผลไม้นะคะ ก็ข้ามสูตรนี้ไปได้เลยค่ะ ไปลองทำสูตรนี้กันดูนะคะ ถ้าใครชอบสูตรนี้กดlike กดแชร์ กดติดตามติ๋งด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
준비하지 못한 이별이라.